นี้คนมีปัญหาตากันเยอะมาก ก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ มันทำให้สายตาเราแย่ลงนะคะ อันดับแรกเลยจากมือถือเราเนี่ยแหละค่ะ เราจ้องจอทุกวันแล้วก็จ้องนานมากๆ แสงสีฟ้าจากจอมือถือนะคะ สาดเข้าดวงตาทำให้จอประสาทตาเราเสื่อมง่ายค่ะ อาการที่พบได้นะคือตาเริ่มแห้งนะคะ ตาล้าแล้วบางทีตารู้สึกพร่ารู้สึกมัวทั้งที่อายุยังไม่เยอะเลย แต่ก็เริ่มมีปัญหาตาแบบนี้แล้วนะคะ นี่ยังไม่แก่เลยนะ แล้วถ้าแก่จะเสื่อมขนาดไหนคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ โลกเราตอนนี้ค่ะ มันร้อนขึ้นทุกวัน แสง UV นะคะ มันสาดเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ แล้วเวลาเรามองแสงข้างนอกแสงจ้าเนี่ย มันก็ทำให้รังสี UV เข้าตาเราโดยตรงทำให้เป็นพิษต่อตาเรา ดังนั้นหาวิธีป้องกันค่ะ ก็คือการทานวิตามินเสริมที่มีสารสกัดลูทีนและซีแซนทีนนะคะ เขาจะช่วยเพิ่มเซลล์จอประสาทตานะคะ ให้ดีขึ้น สามารถกรองแสง UV ได้ กรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือได้นะคะทำให้เราตาเราสดใสดูเป็นประกายนะคะ แล้วก็มองภาพได้ชัดขึ้น แล้วเมื่อทานต่อเนื่องค่ะ จะรู้สึกได้ว่าตามันดูสวยสดใสขึ้นนะคะ และอาการพวกตาล้าตาพร่ามัวแสบตานะคะ หรือมองอะไรไม่ค่อยชัดเนี่ย มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ